เมื่อ 40 ปีที่แล้ว ปัญหาด้านสุขภาพปากและฟัน ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนในชนบทต้องทรมานจากอาการปวดฟันเท่านั้น แต่ยังทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมเพราะขาดอาหาร จนเป็นสาเหตุให้คุณภาพชีวิตตกต่ำลง การขาดแคลนทันตแพทย์ในท้องถิ่นทุรกันดารยังทำให้ผู้ยากไร้เหล่านั้นต้องทนทุกข์กับปัญหาสุขภาพฟันอย่างไม่มีทางออก จนกระทั่งในหลวงได้ทรงทราบว่าในชนบทอันห่างไกลนั้นยังขาดแคลนทันตแพทย์อยู่เป็นจำนวนมาก พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยทันตแพทย์เคลื่อนที่เพื่อแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพฟันแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ออกบริการประชาชนเป็นครั้งแรกที่อำเภอทับสแกใกล้เขตแดนพม่าโดยพระองค์ได้ทรงเจิมรถทันตกรรมเคลื่อนที่คันแรกของโครงการเมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2513 ที่พระราชวังไกลกังวลหัวหิน
หมู่เฮาไทยเลยพี่น้องเอ๋ยมาโฮมกันอยู่สารคามแดนฟันหมู่เฮานั้นได้พากันมาอำเภอเมืองภูเรือธาลีน้องหินก็มีวังสะพุงก็มาพากันตั้งใจศึกษาวังใบปริญญาอยู่ในมหาลัย หมู่เฮาไทยเลยพี่น้องเอ๋ยมาโฮมกันปากชมหรือเอราวัณก็พากันมาทั้งเชียงคานด่านซ้ายผู้หลวงผู้กระดึงพาขาวได้พากันจากเมืองนาวมาไกล หน้าดวงหน้าเหี่ยวสุดตายจะเหนือหรือใต้ไทยเลยเฮา มาสารคามตามฝันของเฮา คนไทยภูเขาฟังเสียงเว้าเสียงจาพากันเว้าเลยยามทอหน้าทอตา มาจากเมืองเลยบ่จ้า
เฮาก็มาจากเลยหั้นแนว
หมู่เฮาไทยเลยพี่น้องเอ๋ยมาโฮมกันอยู่สารคามแดนฟันยามทอกันมวนซืนห่อเซลส่งเสียงสำเนียงภาษาพากันว่าจาดังแตกเซล มาแล้วแต่เลยมาแล้ว มาแล้วแต่เลยมาแล้วมากันแท้ๆแนวเฮามาโฮมกัน หมู่เฮาพี่น้องไทยเลยเอ๋ยพากันมาเฮียนต่างบ้านต่างเมืองอยู่สารคาม ตามความฝันของเฮา ให้ลูกให้หลานคิดฮอดบ้านเฮานำเน คิดฮอดผู้เฮาผู้แก่ทางบ้านเฮานำเด้อ มาสารคามตามฝันของเฮา คนไทยภูเขาฟังเสียงเว้าเสียงจาพากันเว้าเลยยามทอหน้าทอตา มาจากเมืองเลยบ่จ้า
เฮาก็มาจากเลยหั้นแนว
หมู่เฮาไทยเลยพี่น้องเอ๋ยมาโฮมกัน อยู่สารคามแดนพันยามทอกันมวนซืนห่อเซลส่งเสียงสำเนียงภาษาประกันเว้าจาดังแตกเซลเซล มาแล้วแต่เลยมาแล้ว มาแล้วแต่เลยมาแล้ว มากันแท้ๆแนวเฮามาโฮมกัน
กะจังว่าเปิดผมันกังแกงสว่างสีคำคำมาฟังลำไทยเลยจากหน่อยนอพอคลายเคลียด โอ้ย จากอีเป็นจังใดแนว บ่เคยเนาะฟังเบิงพี่น้องฟังเบิง โอ้ยเดนางพอเขาแล้วสิเดินไปดงดงไปสิเมื่อส่งอ้ายพอมมทงนาไปบอลลาไปไหว้ยานำกันมาไปเก็บผักหวานอยู่ทางบ้านอ้ายไปเก็บดอกไฟแล้วมาเฮ็ดผ้าห่มมาดอกพัวดอกโอมมาไปเที่ยวเมืองเลยไปเที่ยวเมืองเลยมาไปเที่ยวเมืองเลย ไปนำอ้ายบอละ อ้ายสิพาไปไรเงี้ย เมืองเลยมีมองเที่ยวลายเชียงคานด้านซ้ายงามตานาดู งามแห่งนั่นมันแกงพุดคู งามแห่งนั่นมันแกงพุดคูยามตะเวนกูรู้มันสีแดงพื้อลือ ไผ่ไผ่เขาก็เล้ากะลือ ไผ่ไผ่เขาก็เล้ากะลือว่าสีมันนั่นคือสีมากพี่พวนสีมากพี่พวนคือสีมากพี่พวน แดงจึงครึ่งเลยละพี่น้อง เฮามีฮอดกี่ตาโคนพวกพ่อโซนแม่โซนเคยเห็นแน่บ่ บ่เคยก็ไปเบิ่งที่เนาะ บ่เคยก็ไปเบิ่งที่เนาะม่วนออกกะเดาะงานผีตาโคน ผู้ลวงผู้เหลือกะนายนผู้กระดึงนั้นคนแห่งมาเที่ยวกันหลายผู้กระดึงนั้นคนแห่งมาเที่ยวกันหลาย หลายครับพี่น้อง แตกวืนวืนอยู่ จักขึ้นจักลงป่านหมูพวกเลยละ แนวกินก็มีแต่แนวแซบแซบสุบักมีบักแปบแซบลายแซบลาย น้องงัวออมใส่ผักอีเลิศกินแล้วบ่เปิดกินแล้วบ่นาย อันหนึ่งนั้นแซบลายแซบลายเด้ออันหนึ่งนั้นแซบลายแซบลายจำไว้จำไว้นั่นคือหมกจอนฝอนหมกจอนฝอนนั่นคือหมกจอนฝอน แซบอีหลีพี่น้อง หมกใส่ยวกนี่คักขนาด มาเด้อมาฟ้อนใส่หมอลำ มาเด้อมาฟ้อนใส่หมอลำหมอลำไทยเลยนี่บ่เคยจักเทียเบิ่งทีนี้เอาย้อนแยะย้อนแยงละก็แห้งบ่เคยก็มาให้กันลำ
ใจรู้สึกดีใจแล้วก็อบอุ่น ซึ้งมากคือหน่วยงานของเรานี่ มีความดูแลกันดีใส่ใจดี ค่ะใน เนาะ เห็นแพทย์เห็น หมอเห็น ทุกภาคส่วน เนี่ย มาวันนี้ คือรู้สึก ดีใจรู้สึกปลื้ม เมื่อก่อนคือเราไม่เคยมีเลย แล้วก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่คิดว่าหมู่บ้านเราจะ เจริญขนาดนี้หรือว่า จะมี แบบองค์พระเทพเพิ่นเสด็จมาอย่างนี้คือเป็นบุญเป็นบารมีวาสนาของประชาชน ในเขตอำเภอภูหลวงในเขต ตำบลเลยวังไส อันนี้ โอ้โห หาที่สุดไม่ได้แล้วค่ะ คือทึ่งมาก ค่ะ <laughs> ดีใจมากเลย ค่ะ ถ้าเราทำงานจริงๆอยู่ในพื้นที่จริงๆอ่ะ เรารู้ปัญหาของพี่น้องประชาชนว่าสุขภาพของเพื่อนเป็นยังไงเราจะไปให้ความรู้กับเพื่อนยังไงทำไม ในช่วงไหนที่จะมีโรคระบาดมีโรคอะไรมั่งณตามฤดูกาลอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปหาแนะนำให้ผู้สูงอายุ ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบว่า ช่วงหน้าฝนแล้วนะกำจัดลูกน้ำยุงลายนะอย่าให้มีลูกน้ำยุงลายอย่าให้ยุงมากัดลูกหลาน อย่างน้อยๆก็ทำความสะอาดในหมู่บ้านของเราแยกขยะมั่งขยะเปียก เทลงหลุมที่อบต.เขาให้มาก็โอ้ยขอขอบคุณ มากๆที่คุณหมอมาจากต่างถิ่น ขอบคุณทุกภาคส่วน ที่มาให้ความช่วยเหลือ มาดูแล
การเดินทางสู่ความเหน็บหนาวบนยอดเขาสูงชันตระหง่านสองข้างทางสวยสดงดงาม ด้วยดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนชวนฝันการเดินทางนั้นไม่อาจลืม ยามเย็นย่ำค่ำคืนยิ่งหนาวบนยอดเขามีเพียงแสงดาวส่องระยับเคียงคู่แสงเดือน นั่งระเบียงชื่นชมพระจันทร์สาดส่องแสงรวมดาวนับพัน ในคืนนั้นยังจำฝังใจ ตื่นแต่เช้ารับอรุณวันใหม่สายลมโอบก้อนหมอกพัดไป ผ่านตะวันทอแสงเรืองรอง นี่คือบรรยากาศยามเช้าบนยอดเขาภูหลวงสูงชันกว่า 1,500 จากน้ำทะเล แสงตะวันอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องแสงกระทบไม้ใหญ่ ก็ยังคงอากาศหนาวเย็น นี่คือเสน่ห์แห่งภูหลวงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ยอดภูหลวง แห่งเมืองเลย ตื่นแต่เช้ารับอรุณวันใหม่ สายลมโอบก้อนหมอกพัดไป ผ่านตะวันทอแสงเรืองรอง นี่คือบรรยากาศยามเช้าบนยอดเขาภูหลวงสูงชัน กว่า 1,500 จากน้ำทะเล แสงตะวันอาทิตย์ยามบ่ายสาดส่องแสงกระทบไม้ใหญ่ ก็ยังคงอากาศหนาวเย็น นี่คือเสน่ห์แห่งภูหลวงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ยอดภูหลวงแห่งเมืองเลย
ไทเลยนี่บ่เคยจักเทียเบิ่งทีเนี้ยเอาย้อนแยะย้อนแยงละกะแห้งบ่เคยก็มาให้กันลำกะแห้งบ่เคยก็มาให้กันลำ โอ้ย เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มันก็บ่เคยเด้อ สับหน่อไม้ไล่แง่เก็บดอกไฟขายลอตเตอรี่ว่าซั่นคือ มาให้กันลำนี่บ่สนัดดอก ฟังแล้วอยากหัวขวนเจ้าของว่า
การจะให้ราษฎรที่ยากจนที่มีปัญหาเรื่องฟัน หยุดการทำนาทำไร่ เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ไปสู่ประชาชน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เมื่อปีพุทธศักราช 2513
พระราชดำรัสดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นงานทันตกรรมเคลื่อนที่หรืองานทันตกรรมชนบทในประเทศไทย ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก่อตั้งโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ตามเบื้องพระยุคลบาทขึ้นในปีพ.ศ. 2534 เพื่อเป็นการสนองพระราชหฤทัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการทันตกรรมพระราชทานขึ้นในปีพ.ศ. 2538 อันเป็นมหาสิริมงคลยิ่งแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพสกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมกันนั้นก็ได้ขยายขีดความสามารถและเพิ่มความถี่ของการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานของชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ ไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่ แต่เป็นการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตอาสา ดูแลรักษาประชาชนผู้มีปัญหาในสุขภาพช่องปาก เป็น DNA ของทันตบุคลากรทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทันตแพทย์พยาบาล ผู้ช่วยทันตแพทย์ เจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาทันตแพทย์ที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตของการเป็นนักศึกษา สิ่งที่ยืนยันประจักษ์ชัดก็คือ การยกมืออาสาออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ทำงานมายาวนาน เมื่อใดที่ป้ายหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรากฏขึ้น จึงเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำพระทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดในช่องปากให้แก่ประชาชนของพระองค์ และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษาช่องปาก การออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากราษฎรผู้อยู่ห่างไกล สนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจจิตอาสามายาวนานกว่า 20 ปี เพื่อให้เด็กๆและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
เมืองเลยของดีดาดื่นท้องที่เป็นคลื่นทะเลภูเขา อากาศหนาวสุดในสยาม มีดอกไม้งามตั้งสามฤดู ที่นี้มีหมากคำหวานข้าวสารก็ขาวลูกสาวก็สวย ภาษาเลยละเว้ามวนดีด้วย ภาษาเลยละเว้ามวนดีด้วย บ้านเมืองวิวสวยคนด้วยน้ำใจ มองเที่ยวก็คือภูกระดึงสะกันดังตึงงามมาเทอาวา คนมาเที่ยวกันล่าจนนะอังโออาญามากางเต็นถึงเข้า ภูหลวงคนก็ขึ้นกันจังและเป็นสายยังเลือนหมื่นเลือนแสนงามไรหายเป็นว่าเมืองเมนงามไรหายเป็นว่าเมืองเมนคนจังเฮนแล้วมาเบิ่งแย่งกัน ก็ยังว่าโน ผู้เรือก็งามเรืองามล้นเหตุให้ผู้คนนิยมพากันเที่ยว มีทางรถลอลัดคดเคี้ยว จึงคือเป็นเกลียวยำเลี้ยวขึ้นยอดภูเพิ่งทิวทัศน์ก็เลิศล้ำงามลู่ยามขึ้นยอดภูมาอ่อนสอนกระโด เห็นขี้ฟ้าไล่มาโมโม เห็นขี้ฟ้าไล่มาโมโมอากาศน่ะนอก็หนาวเย็นแท้ๆแนว ก็ยังว่าโน